ค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กวางพามาชมเจ้าตัวไหน เป็นตัว Wildtrak V หก นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับชุดแต่ง Hamer นะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะว่าชุดแต่งเรามีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของเจ้า Wildtrak นะคะ นี่เลยก็ตัวขับสี่จะเป็นไฟแบบ Magic แอล อี ดี แบบนี้นะคะ แล้วก็กันชนด้านหน้าเหล็กนะคะ กันชนด้านหน้าเหล็กอันนี้จะเป็นรุ่นของ Atlas นะคะ จะมีไฟวิ่งแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะมีไฟวิ่ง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  แล้วก็มาพร้อมกับเอ่อตัวลากจูงนะคะ สีแดงและก็แผ่นปิดใต้ท้องรถแบบยาวนะคะอันนี้คือให้ไปแบบ สาม ชิ้นไปเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ คิ้วล้อก็จะเป็นคิ้วล้อทรงนิยมนะคะ เป็นรูปฟันเฟืองนะคะ ขนาด หก นิ้วค่ะ อันนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับแม็กยางนะคะซูแม็กนะคะ ขนาด ยี่สิบ นะคะ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายแม็กที่ดุดันมากๆของเจ้า Oasis นั่นเองนะคะ ไปต่อที่ด้านบนค่ะ ด้านบนนะคะ เหล็กหลังคานะคะ ก็จะเป็นเหล็กหลังคาของ Hamer นะคะ อันนี้ก็จะยึดติดกับราวหลังคานะคะ มีความทนทานรองรับน้ำหนักได้ดีมากๆเลยนะคะ roll bar ค่ะ อันนี้ roll bar แบบมินิมอลแต่ราคาก็ไม่ค่อยมินิมอลเท่าไหร่นะคะ เพราะเป็นทรงนิยมมากนะคะ อันนี้จะเป็นเขาเรียก roll bar อะไรอะรังผึ้ง แล้วก็จะมีไฟ spot bar ด้านหลัง มาพร้อมกับกันชนท้ายนะคะ นี่ก็จะเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ ของ Hamer แบบนี้นะคะ เป็นอย่างไรคะเจ้าคันนี้นะคะ หล่อสมใจไหมคะ ทั้งดุดันทั้งหล่อนะคะ แต่โปรโมชั่นก็เร้าใจไม่แพ้กันนะคะ เพราะตอนนี้นะคะกวางมีส่วนลดถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ รถมีจำนวนจำกัดนะคะเรียกทักมาหาหมูกวางได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หก หก เก้า แปด ห้า สาม สี่ หรือจะเข้ามาพบกับหมูกวางได้ที่โชว์รูมฟอร์ดกัลปพฤกษ์นะคะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาค่ะ บ๊ายบาย